MN-Thailand Cast Gaming Present ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับอะไรอะ Unturned นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Unturned นะครับ โดยขอเราสักครู่หนึ่งนะครับ shift tab สิลูกขอขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ กลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> เมื่อกี้หลุดไปนะครับว่าอะไรพี่เขาใช้ Wi-Fi ผมก็ใช้สายแลนถูกปะล่ะเมื่อเลยความเสถียรมันแตกต่างกันนะครับณจุดจุดนี้นะครับ ผมจำผมผมจำได้ว่ารถผมเอาไปหมดแล้วนะครับแถวนี้ <laughs> ร้องไห้แป๊บนะครับ ทำไมตอนกดอัดจาก เอ ฟ พี เอส ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ทำไมเหลือแค่ ยี่สิบ <laughs> สี่สิบห้าสิบ เลยนะน่ะ ตอนผมเล่นปกตินะครับ อะไร ไม่รู้ ตาย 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 ตายอ่ะ เพราะว่าเลือดตอนนั้นแบบเข้าเกมมาเหลือเลือด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ แล้วมันแบบถ้ามาตอนกลางคืนซอมบี้แม่งรุมล้อมครับ ตายเฉยเลยครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผมนะครับ ได้ยินไหมพี่เมฆ ฮัลโหล ออกกำลังกายครับ พี่เมฆเกได้ยินไหม ไหม ไหม มันก็ยังตามกันมานะครับ วิ่งเลย รถไม่มีจริงนะแถวเนี้ย เฮ้ยเมือง เมือง เมือง มันซูมได้ปะ ซูมไม่ได้นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ผมแบบชอบมากนะ ว่าเด็กเขาเป็นคนสร้างนะครับ <coughs> เด็กเขาเป็นคนสร้างอะสร้างแค่คนเดียวนะ ที่ผมอ่านข่าวมานะครับ สร้างแค่คนเดียว และเกมเนี้ย ผมก็เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ สักพักใหญ่ๆประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ เล่นหลายวันนะครับ เล่นหลายวันไม่ใช่เล่นเล่นวันเดียวนะครับ ก็คือแบบเล่นหลายวันแล้วลองฝึกเล่นนะครับ ก็ part นี้เป็น part แรกที่เปิดประเดิมกับเกมเกมนี้นะครับ กดถ่ายทีจาก เอฟ พี เอส ประมาณ ห้าสิบหกสิบ นะครับ เหลือ ยี่สิบ สามสิบ นะครับ ดูดิ ตอนนี้เหลือ ยี่สิบ ตลอดเลย <laughs> เฮ้ย กวาง เฮ้ย เดี๋ยวนี้มีกวาง อ๋อ กวางมีอยู่แล้ว ลืม รถ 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 เรายังอยู่ไหม นั่นไง เดี๋ยวรถยังจอดอยู่ มาแล้ว นี่ครับ จุดจอดรถของ โอ้ เฮ้ย ทำเป็นป้อม โห พี่เมฆดีจังเลยฮะ เฮ้ย รถ รถเรายังจอดอยู่ครบนะครับ เฮ้ย พี่เมฆอยู่ไหน อือชิบหายครับ อือขึ้นนะ เฮ้ยอย่าอย่าอย่าไม่ดี อ้าว เฮ้ย อ้าวนั่นไงครับพี่เมฆของผมครับ อือหือมีเลื่อยนะครับ ป่ะขับรถเล่นไม่เอาไม่ดีไม่ดีดีดีไม่ดีไม่ดี <laughs> เฮ้ยได้ยินเปล่าพี่เมฆ มีดาบอะไรให้นำใช้ไหม เฮ้ยเจอค้อน เก็บ มีอาวุธป้องกันตัวครับ ได้ยินไหมพี่เมฆได้ยินปะฮัลโหล ได้ยินปะ ได้ยินไหมอย่าตอบแต่ yes เจ เลือดแมงสาบดีมาก อือ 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 เลือดแมงสาบ โอเคขับรถซิ่งกันหน่อย เงี้ยโอ้เกือบ ซิ่งไปหน่อยนะครับปาหนี ขอไปหาของแป๊บหนึ่งนะ หาของก่อน นะครับหาของแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> จุดจอดรถไงมันเป็นจุดจอดรถรวมไงครับ แล้วก็ขโมยรถเข้ามาก่อนสักคันหนึ่งนะครับ ซอมบี้เพียบเลยนะครับ นี่ครับต้องซิ่งมาเมืองเมืองนี้นะครับ จุดหาของชั้นเลิศนะครับโอ้โหเฮ้ย เฮ้ยมีป้อมทหารโอ้เกือบ เฮ้ยมีรถด้วยแถวนี้ จำจำได้ว่าเราเรา drop รถไปหมดแล้วนะแถวนี้นะครับ เออใช่มัน respawn กลับมาได้นี่หว่านะครับ ทำไมรถมันยังไม่พังสักทีวะ อู้อู้ชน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 เอ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดี เดี๋ยวรถพังแล้วเดี๋ยวรถมันน่าจะมีบอกนะว่ารถใกล้พังยังนะครับ อู้อู้ชนชนหนักไปหน่อย เออกว่าจะลงได้ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ผมหลุดเหรอ นี่ครับ สาเหตุ เฮ้ย ผมหลุด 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 จีจีก่อน เออ ยังอยู่ ยังอยู่ นึกว่าหลุดแล้วนะครับ ไหนลองไปดูรถคันนี้ดิ เดี๋ยว เดี๋ยวเอารถคันนี้กลับบ้านด้วยนะครับ อ่ะ วน วนรถหน่อย วนรถก่อน วนรถมาจอดตรงแถวๆนี้ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินและเงินทองนะครับ เอาวนรถมาจอดนะครับ รถนักซิ่งเว้ย อ้าว โอ้ รถแม่งติดสต็อปเลยนะครับ อะไรอะ อะไรอะ เออ มา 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 ซอบบี้น้อย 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 มา <laughs> ไม่ ผม ผม ผมเล่นมานานแล้วไง ตามหลักของผมอะ แล้วแบบ ไม่ได้ถ่ายครับ ว่าช่วงนั้น ช่วงนั้นเนี่ย มันเป็นแบบ นี่ครับ หารถ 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 เอ้ย รถจมดินได้ด้วยเว้ย เดี๋ยวรถคันนี้ก็ช้าดีนะ สลับรถกันขับไปก่อนนะครับ ณ จุดๆนี้นะครับ เป็นการเอารถกลับบ้านที่ดีมากนะครับ วิธีการนี้ เฮ้ยแต่ โอ้ อยู่ใกล้อยู่ อยู่ใกล้อยู่ เฮ้ย อ๋อ วิ่งผิดทางนะครับ เป็นการแบบเหมือนกวนมากอะ ขับรถไปวิ่งไปเอารถอีกคันนึงเลยแบบเนี้ย เออ อย่าตบสิ อย่าตบ มึง มึง มึงอย่าตบ เออ ตีให้โดนดิ เออ <laughs> นี่ก็ลื่นนะ เอ พี เอส ประมาณ ยี่สิบห้า สามสิบ เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าลื่นนะ เกมแบบนี้ เดี๋ยวนี้ต้องขับไปให้ไกลๆ เนี่ย เนี่ย ขับมาจอดตรงนี้ก่อน มันผลักรถกันได้ปะ อืม ถ้ารถคันนี้เจ๊งนี่คือแบบไปอืดกันเต็มอะครับ ได้ไปอืดอะ ถ้ารถคันอื่นเจ๊งยังยังว่าไปอย่างนะถ้ารถคันนี้เจ๊งนี่ก็จะแบบ นั่งหากันมันนะครับรถ รถ น้ำมันเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเดี๋ยวเอารถคันนี้ไปจอดตรงปั๊มก่อนนะครับ มาครับรถคันใหม่ เงียบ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  อ้าวแล้วพี่เมฆ พี่หายนะครับ เดี๋ยวต้องเติมเนี่ย เครื่องปั่นไฟนะครับก็โอเคอยู่นะครับไม่ผมความรู้สึกผมนะวางสิ่งใดแล้วคุณต้องวางให้ให้แน่ใจว่าคุณต้องวางตรงนั้นดีๆนะ อ่ะพี่ผมอยู่นู่น ขับไปรับหน่อย <laughs> อยู่ดีแม่งชนทีนี่ฮาเลยนะ
น้ำน้ำไม่มีอะไร
พี่เมฆได้ยินป่ะ
ไฟใช่ไหม
พี่เมฆได้ยินป่ะ
นี่
ได้ยินเหรอ
ไฟใช่ไหม มีไฟไหน
พี่เมฆได้ยินเหรอฮัลโหล ได้ยินป่ะเนี่ยพี่เมฆเสียงพี่เมฆเบามากอะ
เนี่ย น้ำระยะหกตัวละคร
ฮะ
เนี่ยถ้าเกิดพี่อยู่ใกล้ๆน้ำพี่ได้ยินเลย
เสียงพี่เมฆเบามากอะ
ไกลไม่ได้ ก็พี่ไม่ได้พูดใกล้มาก
เออเนี่ย
ผมก็ดูทีวี
ได้ยินแล้ว นะครับ
ละครเนี่ย
ระวัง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  เออ อี เกือบนะครับเกือบเอารถจมไปแล้วนะครับ <coughs> ถังน้ำมันอยู่ไหนอะปึ๊ด เออ ถังน้ำมันนะครับ อันนี้เก็บเข้าไปแทน ฟูสินะ นี่ครับวิธีการเติมน้ำมันนะครับก็ใช้แบบนี้ได้นะครับนี่ ไม่ต้องไปเดินไม่ต้องไปเดินหาแท้งตัวนั้นก็ได้นะครับถ้าใครแบบขี้เกียจ เต็มแล้วนะครับอ่า รถคันใหม่
เอาผมไปฉายไปดิ เนี่ยไฟฉายอยู่ตรงไหนวะ ไม่รู้
เออพี่เมฆของน้ำหายหมดเลย
ข้างหลัง เอ้าก็ไม่เก็บเองอ่ะ
ไม่ยังไงอ่ะมัน ไม่รู้ดิ
ทำไม
ถ้าถ้าเติมแล้วนะครับ ถ้าเติมไปเรื่อยๆเนี่ย มันถ้ามันเต็มอ่ะมันจะไม่รับน้ำมันของเราอยู่แล้วนะครับ นั่นวิธีการดูง่ายๆนี่ยังไม่เต็มนะเนี่ย แม่งเติมน้ำมันแบบโคตรเท่มากนะครับ น่าจะเต็มเลยโอ้โหยังโอ้โหเติมได้ทีละยี่สิบเปอร์เซ็นต์หนึ่ง แม่งเดินเดินแบบเหมือนเทน้ำมันทิ้ง เนี่ยครับเติมด้วยความเร็วนะครับ วิ่งไปวิ่งมาแม่งสองกันเนี่ยเต็มแล้วเต็มแล้ว พี่เมฆไปหารถกัน พี่เมฆ อืมพี่เมฆไม่ได้อยู่ในระยะเป้าหมายของเรานะครับ หารถเมืองไหนดีอะอาหารใกล้หมดแล้ว พี่เมฆได้ยินไหม คุณอยู่ไหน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  เสียงเอ็กโคกวนตีนมากนะครับ เฮ้ย
เออมี
เยี่ยมขอกินก่อนณจุดจุดนี้คือหิวมากนะครับ นี่ไงแคนดี้ กระป๋องถั่ว นี่ก็ แครอทเน่าโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเจอของดี กินกัน อ้าว fail นะครับเขาเมื่อกี้ fail fail ขอโทษ พี่เมฆพี่เมฆไปหารถกันป่ะพี่เมฆ พี่เมฆไปหารถกันป่ะ
เสื้อนั่งอยู่ข้างในนั่นน่ะโพลิสอะไร
ฮะ
เสื้อเสื้อกางเกงอยู่ในนี้
พี่เมฆไปหารถกันป่ะ
อยู่ในนี้ก็มี
ไปหารถกันป่ะ
อะไรอ๋อ เนี่ยมีกางเกงใส่ไปก่อนกางเกงสีดำเพื่อนไม่ต้องสีแดง
เสื้อ
ไปเอาหมวกติดไฟข้างบนดิ
ฮะ
หมวกติดไฟข้างบนอ่ะ
ไหนอะ
ข้างบนปั๊มแก๊สอ่ะเอ็ก
และจุดๆนี้เราก็ได้มีกางเกงใส่แล้วนะครับ โอ้โหเจ๋งอะ แง้ม เดี๋ยวน้าไปหาของก่อนนะ เดี๋ยวเราก็จะเลิกเล่นแล้วนะ อีกสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวว่าผมต้องเหลือเวลาตัดต่อหรืออะไรอีกนะครับ นี่ก็เป็นเล่นในเซิร์ฟแบบภายในบ้านนะ น่าไปหาของก่อน พวกกระเป๋าอะไรแบบเนี้ย
พร้อมยัง
กวางอย่าบิน ตัวเออไอเกมนี้ก็เพิ่งมีอัปเดตไปนะครับ ก็อัปเดตไปแล้วนะครับ ประมาณ หกสิบ กว่าเมกนะครับ เฮ้ย ไอ้ยาชิชารถผมยังอยู่อ่ะ รถคันเนี้ย ไอ้ยา ไปรับพี่ผมมาก่อน <laughs> ไอ้รถคันนี้ผมจำได้เลยผมขับอ่ะ ตอนนั้นผมขับเล่นไงแล้วแบบเฮ้ยมันเหลือน้ำมันอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ ผมขับมาจากไอ้เมืองนั้นอ่ะ ไอ้เมืองที่ทุกคนเห็นนะครับ เดี๋ยวขอขับข้ามภูเขาไปง่ายสุดนะครับ ไอ้ไอ้ทุกคนที่เมืองเห็นอยู่นะครับ นั่นแหละครับ นี่รถคันนี้ก็ยังอยู่นะครับ น้ำมันมันเหลือไง ผมก็ลองมาขับเล่นนะครับ เป็นทางกลับบ้านที่กวนตีนมากนะครับ กวนตีนนะฮะ พี่เมฆ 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 ไปเอารถ ไปเอารถอันนี้กันป่ะ รถที่น้ำเคยขับไปอ่ะ
เอา เอานี่เอานี่มานี่
พี่เมฆ น้ำมีรถ รถคันหนึ่งที่น้ำอยากให้พี่เมฆเห็นมากเลย น้ำจำได้ว่าน้ำเคยขับ
เอานี้ไปไปเติมน้ำเป็นกระติกน้ำไป นู่นน่ะไปเติมน้ำข้างทางก็ได้นู่นน่ะ หยิบนี่แล้วไปหยิบหัวไปเหล็กมานะ กระติกน้ำอยู่นี่ ไปหยิบหัวเบเลตมา ไปเติมน้ำ
พี่เมฆ พี่เมฆ ไปเอารถ ไปเอารถอันนี้ป่ะ รถดับเพลิง งั้นพี่เมฆไปขับรถให้น้ำเลยดิ ขับรถไปส่งน้ำหน่อย
รถอะไร
เนี่ย ไปเอาขับรถไปส่งน้ำหน่อยอีกฝั่งหนึ่งของภูเขาเนี่ย ไม่ก็พี่เมฆมาหน่อย ฝั่งหนึ่งของภูเขาอีกฝั่งหนึ่งของภูเขา เนี่ยขับไปเลยขับไปเลยตรงไปเลย อย่า เฮ้ยพี่เมฆ ซนจริงๆเลย พี่เมฆ รถ แย่มากรถที่เร็วที่สุด ไปเอาไม่ได้ด้วย หารถใหม่เลย โอ้
อร่อยรส
เจ็ดสิบกว่ากิโลเมตรเลยเนี่ยรถคันนี้แรงที่สุดในเกมนะเนี่ย โล ปะพี่เมฆไปเอารถดับเพลิงกัน ปะพี่เมฆไปเอารถดับเพลิงกัน แย่มากนะพี่ผม ขับรถกวนตีนมากๆนะครับ เดินไปเอาเองก็ได้ ผมจำได้ว่าตอนนั้นน่ะผมเข้าเซิร์ฟมาแล้วผมแบบพี่เมฆอยู่ไหนอะไรแบบนี้ใช่ป่ะผมก็เอารถดับเพลิงเนี่ยไปนั่งขับเล่นนะครับ รถดับเพลิงอยู่ฝั่งนี้ ชอบมากนั่นนะนั่นไงนั่นไงเห็นป่ะเห็นป่ะ <laughs> ผมชอบมากนะครับเกมนี้ <laughs> ลดได้ไปกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ รถดับเพลิงนะครับ ขับขับแบบไฮเทคอะเออ ดับเพลิงนะครับดับเพลิง ไอ้คันเนี้ยผมผมวันแรกอะที่ผมเข้าเซิร์ฟมาใช่ป่ะผมผมเพิ่งฝึกเล่นไงผมว่าเฮ้ยผมได้ยินข่าวว่ารถมันขับได้ว่ะผมก็ขึ้นโอ้น้ำมันมีสิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมก็นั่งขับขับวนหาพี่ผมอะ อะไรแบบเนี้ย ผมก็ขับวนมาจนน้ำมันมันหมดตรงเนี้ยแล้วผมก็ตายนะครับ มันเติมได้กี่เปอร์เซ็นต์กันถังหนึ่ง ถ้าเติมไปน้อยจะได้ไปแวะไอ้ปั๊มไอ้ตรงนู้นนะครับ รถดับเพลิงของข้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะตัดด้วยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัดได้ว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ จอดกันจอดทางนี้ เติมให้มันไปถึง เออ ให้มันขับไปถึงได้นะครับ เฮ้ย กระเป๋า เฮ้ย เยียบ เอ้ย ทิ้งก่อน ดรอปก่อน แป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยว เยี่ยมครับ โอเค เดี๋ยวขอเอารถนี้ไปจอดที่บ้านหลักก่อนนะครับ นี่ครับ รถสุดเจ๋งนะครับ รถคันใหญ่มาขับขึ้นภูเขาเพื่อทางลัดในการกลับบ้านนะครับ แล้วผมก็แปลกใจกับเกมนี้นะ ขับขึ้นภูเขายังไงความเร็วก็ไม่ค่อยจะลดสักเท่าไหร่นะครับ นี่ ไอ้รถคันนี้ผมขับขึ้นภูเขาเล่นๆนะ เพื่อจะแบบมาหาพี่ไง แล้วแบบ เฮ้ย รถติด รถมันไม่ค่อยแรงนะครับ รถคันนี้แต่มันใหญ่ไง ผมขับมาจากไอ้เมืองนั้นแหละ อ้าว ติด ถอยหลัง ถอยหลัง ติดต้นไม้ใช่ไหม อาชิบหาย ใช้ทางลัดก็เป็นอย่างนี้ครับ แรงขับมันน้อยนะครับ รถคันนี้ แถมรถมันใหญ่ด้วยไง มันเป็นทางลัดก็ต้องทนหน่อยแหละ เพื่อความเร็วนะครับ อืม นี่เมืองเห็นป่ะ แป๊บเดียวถึงแล้ว เงียบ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  เออ ก้อนหิน อู้ รถลอย พี่ผมแย่มากนะครับ เอารถคันแรงสุดไปทิ้งลงทะเลสาบ ติดเหรอ ติดปะ ติดเหรอ เฮ้ย ไม่เอานะ เฮ้ย รถติดเหรอ ไม่เอานะ รถคันแรกของชีวิตเรา เออ เอามาจอดให้มันดูเท่ๆนะครับ เฮ้ย รถพยาบาลหาย <laughs> เฮ้ย รถพยาบาลหาย พี่ผมแย่ โอเค เอาเต็มเหรอ พี่ผมก็อาจจะไปหาของอยู่นะครับ ณ จุดๆนี้ เต็มแล้ว อ่ะ มาอีกคันหนึ่งดิ เพิ่งใช้ โอเค เต็มแล้วนะครับ บ่าวสับปะรดก็ โอ้ ใหญ่ ใหญ่พอตัว ใหญ่พอตัว โอเค บาย กู๊ดบายครับ แล้วที่สวัสดีครับ นี้ขอจบคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เรามาต่อพรุ่งนี้ได้นะครับ วันนี้จบคลิปก่อนนะครับ เพราะว่าหลายๆประการนะ เพราะว่าต้องอัพโหลดคลิปเอยอะไรเอยนะครับ เดี๋ยวเน็ตอืดอะไรแบบนี้นะ ก็ต้องเผื่อระยะเวลานะครับ ระยะเวลาการ render ไฟล์เอยอะไรเอยอีกนะครับ ก็มันเยอะนะครับ งาน งานมันเยอะนะครับ ในการตัดต่อวิดีโออีกนะครับ ก็ ก็ต้องรอแบบนี้ แล้วก็ เฮ้ย ทำไมเครื่องปั่นไฟไม่ยอมทำงาน เครื่องปั่นไฟไม่ต้องใช้น้ำมันเลยอะ พี่ผมอยู่นู่นแน่ โอเคครับ จบคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ